สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเสื้อตัวเดิมและก็เรื่องราวของน้อง member คนเดิมนะครับเพราะว่า ในความที่ผมชื่นชอบน้องมากๆน้องคือคนที่พาผมเข้าสู่จักรวาล โฟร์ตี้เอท กรุ๊ปเนี่ย เพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่ามันไม่มีเหตุอะไรมาห้ามผมได้ถ้าผมจะ อยากจะเขียนบทความถึงน้องอยากจะทำคลิปพูดถึงน้องเมื่อไหร่ผมก็ทำได้ไม่สนหรอกว่ามันจะติดกันหรือห่างกันหรืออะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เรามารับรู้รับทราบรับฟังเรื่องราวของ น้องซัทจังสวิชยาขจรรุ่งศรีสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท กันอีกครั้งนะครับ ก็ ต้องบอกว่า ในคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับงานโรดโชว์ ครั้งล่าสุดที่น้องซัทจังไป ออกนะครับ ก็คืองานโรดโชว์โชว์ของซิงเกิลที่สิบห้า คิโบโตกิรีเฟรนที่ ห้างสรรพสินค้าพอมานาดข้างๆแฟชั่นไอแลนด์ นะครับ ก็ อ่ะผมอธิบายก่อนว่า ทุกคนน่าจะแบบสงสัยนิดๆว่าเฮ้ยซัทจัง รับสองงานพร้อมกันภายในวันเดียวรวมถึงอีกวันด้วยคือเสาร์กับอาทิตย์เลยเหรอก็คือน้องมีทั้งโรดโชว์ ในฐานะ ซัทจัง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็ตอน ค่ำๆก็ต้องไปทำในฐานะฐานะซัทจังอินดี้แคมป์อีกที่งานแคท นะครับซึ่งในส่วนของ อ่างานแคทเพลงถามถามถามเนี่ยเดี๋ยว มีโอกาสจะว่าอีกทีคราวนี้มาว่ากัน ในส่วนของโรดโชว์ก่อน นะครับสาเหตุที่น้องรับซ้อนกันอย่างนี้ก็เพราะว่า น้องบอกว่าช่วงนี้น้อง อาจจะไปโรดโชว์ตามต่างจังหวัดไม่ได้เพราะน้องติดเรื่องเรียนนะครับพออ่ะ พอมีคิวโรดโชว์อย่างเงี้ยน้องก็ต้อง เอาไว้ก่อนนะอันนี้ผมเดานะก็ น่าจะออกมาเป็นรูปการนี้นะครับก็ถือว่า น้องก็ได้เปิดหัวโรดโชว์ครั้งแรกของซิงเกิลอีกครั้ง ก็ครั้งก่อนโน้นตอนสัญญานะน้องก็เปิดหัวเป็น เป็นครั้งแรกเลยที่พิษณุโลกใช่ไหมครับแล้วก็มาครั้งนี้ ซึ่ง โอ้ผมแบบตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆอ่ะคือ พอรู้ว่ามีคิวน้องขึ้นโรดโชว์ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหยังไงก็ต้องไปอ่ะมันไม่มีมันพลาดไม่ได้ในกรุงเทพด้วยอ่ะแล้ว น้องอ่ะเออยังไงเราก็ต้องไปให้กำลังใจน้องให้ได้นะครับแต่ผมสะดวกไปได้แค่วันเดียวเนาะคือวันเสาร์ นะครับแล้วก็ ด้วยความตื่นเต้นของผมอะผมไปแบบไปถึงห้างประมาณเจ็ดโมงครึ่งยังไม่มีใครมาสักคน <laughs> ทำตัวไม่ถูกเลยไม่รู้จะยังไงนะครับเพราะว่ามันมีงานซ้อนกันหลายงานงานที่เชียงใหม่งานเซกิอะไรก็ว่าไปอีกใช่ไหมทูชงทูช็อต ก็ทำให้แบบแฟนคลับ อาจจะไม่มากันในเช้าๆมาแคมป์กันเช้าๆผมแบบไปคนแรกเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ อ่ะ พอถึงช่วงเข้างานก็ อ่ะด้วยความที่ห้างเขาให้ไปรอได้ในสตาร์บัคก็นั่ง นั่งรออยู่ ก็เห็นอ่ะน้อง member แก๊งหนึ่งเดินผ่านเข้ามาก่อน แล้วก็น่าเป็นแก๊งที่นอนอยู่หอใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็สักพักหนึ่งน้องซัทจังก็เดินมาอีกคนหนึ่ง น้องขับรถมาเองโอ้แต่งตัวน่ารักมากๆน่ารักมากๆเลยคือชุดชุดไปเวทของน้องน่ารักน่ารักมาก นะครับแล้วก็ น้องก็เข้ามาซื้อกาแฟ ที่ในสตาร์บัคอีกนะครับผมก็แบบ อยากจะทักนะแต่แบบเออเกรงใจเวลาส่วนตัวน้องเดี๋ยว คือทำตัวไม่ถูกไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเออก็ รอให้น้องพักผ่อน เวลาส่วนตัวน้องก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปเข้าแถวเพื่อรอเข้าไปนั่งที่นั่งช่วงเวลาสิบโมง ซึ่งช่วงนั้นคนยังน้อยๆอยู่ ผมก็เลยแบบโชคดีได้นั่งแถวหน้าเป็นครั้งที่สองในชีวิตที่ได้ดูรถโชว์แถวหน้านะครับก็ ฟินฟินฟินกันไปนะครับซึ่งในส่วนของรถโชว์เนี่ย อ่ะเนื่องจากตอนนี้เป็นตอนเกี่ยวกับน้องซัทจังผมก็จะพูดถึงน้องซัทจังนะครับ ก็ เพลง ก็มีหลายเพลงเลยหลากหลายใช่ไหมครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีสามเพลงที่มีความหมายมีความสำคัญกับน้องซัทจัง มากๆในครั้งนี้นะครับเพลงแรกก็คือเพลง วันแรกนะครับก็คือเพลง โชนิจิ ก็ต้องบอกว่า เพลงนี้น้องได้เป็น center นะครับในการโชว์ครั้งนี้เนื่องจาก น้องก็เป็นเซมบัสึที่อยู่ใน เพลงนี้ด้วยตอนที่เพลงนี้ออกมา เท่านั้นไม่พอ ผมว่าน้องน่าจะเป็นคนเดียวที่เข้าใจคำว่าวันแรกได้ดีที่สุดนะครับเพราะน้อง เข้าเขาน้องคือรุ่นหนึ่งและน้องคือ member ที่ถูกประกาศชื่อเป็นคนแรกนะครับน้องจะเข้าใจคำว่าวันแรกที่ดีที่สุดเลยว่า วงผ่านอะไรมาในช่วงวันแรกตอนนั้นน้องๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นหนึ่งผ่านอะไรมาในช่วงวันแรกนั้นๆนะครับก็เลยรู้สึกดีมากที่น้องได้รับเกียรติให้เป็น center ในเพลงนี้นะครับแบบ โอ้เชียร์มันมากแล้วแบบโอ้น้องเฉิดฉายจริงๆประทับใจมากๆนะครับแล้วก็มากันที่ เพลงต่อมาที่ผมรู้สึกว่า happy มากๆเลยที่น้องได้เป็น center นะครับก็คือเพลง Heavy Rotation นะครับ ก็ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าเพลงนี้น้องไม่มีรายชื่อติด ใช่ไหมครับ เพราะว่าน้องไม่อ่าอันดับน้องไม่ได้อยู่ในหนึ่งที่สิบหกในงาน General Election ครั้งที่สอง แต่ ด้วยความที่เพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่ ออกมาในคือช่วงนั้นรุ่นหนึ่งก็ยังดังๆอย่างนั้นอยู่เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้รุ่นหนึ่งออกไปแล้ว เพลงนี้มันก็ไม่มีใครเหมาะสม ที่จะเป็น center เวลาโชว์ต่างๆได้ดีที่สุดเท่ากับน้องรุ่นหนึ่งที่ยังคง สานตำนานของความเป็นรุ่นหนึ่งต่อไปนะครับก็คือน้องซัทจังนั่นเองนะครับผมแบบ โอ้ happy มากเลยนะน้องได้เป็น center เพลง Heavy Rotation นะคือแบบ โอ้เชียร์มันเชียร์มันจริงๆแล้วน้องน้องดูมีความสุขในการ ได้แสดงเพลงนี้มากๆนะครับคือ ว้าวอะว้าวว้าวเลยนะครับคือ สัมผัสได้เลยว่าน้องมีความสุขกับการที่ ได้ทำหน้าที่สานต่อตำนานของรุ่นหนึ่งให้มันเดินหน้าต่อไปจริงๆนะครับ แล้วก็มาอีกเพลงหนึ่งที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยมา มานานมากๆก็คือเพลงที่น้องเป็น center นั่นแหละก็คือเพลงคิมิโนะโคโตกาสุกิดากระนะครับเพลงของน้องนั่นเองที่น้อง ได้เป็น center ในจากงาน General Election ครั้งแรกน้องได้อันดับที่สิบเจ็ดแล้วก็ได้เป็นเพลงนี้ออกมานะครับคือผมรอนานมากเลยนะเพราะว่า อ่ะคอนเชอร์ผมก็ไม่ได้ไปไงไม่ได้ดูน้องเต้นเพลงนี้แบบคอใหญ่ๆเสียดายมากๆนี่คือเสียดายจริงเสียดายสุดๆเลยที่แบบ ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตแล้วอะไรที่เสียดายที่สุดคือการอดดูคิมิโนะในฮอใหญ่ๆนี่แหละนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย ตอนน้องเปิดตัวเพลงนี้ผมก็ไม่ได้ไป เสียดายมากเพราะติดไปช่วยงานโรงเรียนนะครับคือถ้าเลือกย้อนเวลากลับไปได้ผมผมขอเลือกไปดูน้องดีกว่าอันนี้พูดตรงๆนะครับเพราะว่า ตอนผมไปช่วยงานโรงเรียนผมก็เจอเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วผมรู้สึก ผิดจนทุกวันนี้เลยว่าผมตัดสินใจผิดจริงๆผมควรไปเชียร์น้อง ในงานเปิดตัวตอนนั้นดีกว่านะครับแล้วก็ หลังจากนั้น อ่ะก็มีรถโชว์ถ้าจำไม่ผิดดีอะไซโยนาระคลออะไรเนี่ยน่าจะมีเฮฟคิมิโนะอยู่นะครับแต่ว่า พอมา อ่าในช่วงอิวาเกะก็น่าจะมีนะแต่พอมา มาอ่า อะไรนะ สัญญานะ กับ อ๋อ อ๋อจำได้แล้วอิวาเกะมีที่ลำปางแต่ว่าผมไปดูแค่วันเดียววันเสาร์ก็เลยไม่ไม่ได้ดูนะครับส่วน สัญญานะ ไม่มี นะครับไม่มีแบบงงๆด้วยว่าทำไมถึงไม่มีนะครับแล้วก็ วันอ่าเขาเรียกอะไรนะ ล่าสุดอะ Gingham Check เนี่ย ก็ไม่มีอีก ก็เออแปลกๆไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไร นะครับแต่ว่าอ่ะการรอคอยผมมันก็สิ้นสุดลงจนได้นะครับเพราะว่า เนี่ยโรดโชว์ครั้งนี้มีนะครับและน้องก็เต้นสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนเดิมนะครับเป็นเพลงของน้องจริงๆนะเพลงนี้คือแบบไอตอนได้อีซุกี้นี่แบบโอ้เชียร์มันมากๆเป็นเพลงที่โคตรมันชอบประทับใจมากๆแล้วก็สัมผัสได้เลยน้องมีความสุขกับการได้ ร้องได้เต้นเพลงนี้ให้ทุกคนดูจริงๆแล้วก็แฟนคลับก็มีความสุขที่ได้เชียร์น้อง ในเพลงนี้ได้ส่งเสียงยิงมิกกันลือลั่นสนั่นฮอกันมากจริงๆนะครับ ก็ อ่ะเป็นสามเพลงที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงไฮทัชนะครับผมก็ เข้าไปแซวน้องแหละว่าแบบ เออเห็นไปซื้อกาแฟอยู่สตาร์บัคหรออะไรน้องบอกกาแฟยามเช้าแก้ง่วงค่ะอะไรเงี้ยก็เป็นแบบแซวขำๆกันไปมากกว่านะครับไม่ได้พูดอะไรที่แบบ ซึ้งๆกันเท่าไหร่เดี๋ยวไปว่าในงานจับมือ หรืองานอื่นแล้วกันนะครับอยากแซวน้องบ้างอะไรบ้างนะน้องสวยจริงๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็เป็นช่วงขายของนะผมไม่ได้เข้าไปก็ยืนมองอยู่ก็ เห็นแหละว่า น้อง service แฟนคลับดีมากๆนะน้องคุยกับแฟนคลับดีเลยไอ้ข่าวลือที่ว่าน้อง service แฟนคลับไม่ดีนี่ คิดผิดคิดใหม่ได้เนาะคือบางที อ่า ถ้าเราไปแบบเปิดใจน้อง service ดีอยู่แล้วนะครับ โอเคมานั่นแหละครับก็เป็นเรื่องราวของ งานโรดโชว์ในรอบวันเสาร์ที่ผ่านมาที่เกี่ยวกับน้องซัทจังที่ผมสรุปให้ฟังนะครับก็ รู้สึกดีรู้สึกดีนะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีเวลาอีกเท่าไหร่ที่น้องจะได้ออกงานโรดโชว์ในซิงเกิลต่างๆนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นไม่ได้ก็จะไปหาน้องให้ได้ทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็ ชื่นชมน้องแล้วก็ จะเป็นกำลังใจให้น้องอยู่เสมอแน่นอนนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ